สวัสดีครับทุกคนอิทธิพรมิตรหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็มาพบกัน เป็นธรรมดาปกติในทุกวันนะครับ อาจจะมี ลงคลิปวันเว้นวันบ้างก็แล้วแต่โอกาสแล้วแต่ จะหาเวลาว่างได้นะครับ เล่มนี้นะครับเป็นมีด ช่างสอนลายหน้าเกี้ยว อายุ 80 กว่าปีถึง 90 ปี เป็นมีดยุคกลางค่อนไปทางยุคปลาย ความยาวด้ามรวมฝัก อยู่ที่ 11 นิ้ว ใบ 6 นิ้ว เก่าแก่สวยงามนะครับ เป็นมีดที่นักสะสมหรือบรรดา เหล่าเซียนทั้งหลาย เก็บสะสมและก็นิยมเล่นหากันมาก รวมถึง บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมด้วย เป็นมีดด้ามงา ฝักไม้ สวยงามมาก เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ ก็จะมี นาคแล้วก็เงิน มีหลวงพ่อเดิมจะมีทั้งสองกษัตริย์แล้วก็สามกษัตริย์ เล่มนี้เป็นสองกษัตริย์ สวยงาม เป็นมีดช่างสอน สลักยันตรีไว้ให้ด้วย เอกลักษณ์ของช่างสอนที่ทุกคนจะ คุ้นเคยกันดีก็คือ <coughs> จะเป็น ลายหน้าเกี้ยวนะครับ แต่จริงๆช่างสอนท่านก็ ตีได้หลายลายครับ เพียงแต่ว่า ลายที่เป็นที่นิยมของท่านเนี่ยจะเป็น ลายหน้าเกี้ยวเท่านั้นเอง ก็จะมี อักขระยันสลักไว้อย่างสวยงามแล้วก็ประณีตนะครับ มีดเล่มนี้ สวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบมาก สวยงามทั้งด้ามและฝัก สมบูรณ์ทั้งใบมีดนะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่ได้มาจากบ้านคหบดีท่านหนึ่ง ซึ่งท่านก็เก็บสะสมไว้ เยอะพอสมควรแล้วก็แบ่งปันท่านมาได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วมีดที่ได้มาก็จะอยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์ อย่างเล่มนี้เนี่ยแทบไม่ผ่านการใช้งานเลย ท่านเก็บไว้ได้ดีมากนะครับ <coughs> ช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะมีเสียง แทรกหรืออาจจะพูดไม่ค่อยชัดก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ครับ ส่วนเรื่องราคาของ <coughs> มีดเล่มนี้ก็ต้อง จัดว่าจะแพงกว่าด้ามไม้ฝักไม้อยู่แล้ว นะครับ เพราะว่าเป็นมีดที่หายากแล้วก็ ต้นทุนในการหามาหรือได้มาเนี่ยค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นผมก็ต้องปล่อยตามสภาพ ปล่อยตาม ความงดงามของเขานะครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเดิม เป็นสิ่งที่ไม่มีราคากลางครับ ก็แล้วแต่ว่า จะตกลงกันยังไง แต่สำหรับผม <coughs> ได้ถูกผมก็ปล่อยถูก ได้แพงก็ต้องปล่อยแพง มันเป็น กลไกการตลาดนะครับ เป็นกลไกในการทำธุรกิจ ที่ทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วนะครับ เก่าแก่สวยงามมากครับมีดเล่มนี้ ถ้าใครอยาก รู้ราคา อยากรู้รายละเอียดนะครับ ก็ <coughs> ติดต่อมาได้ที่ รายละเอียดเบอร์ใต้คลิปนะครับ ก็เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ด้วย จะได้คุยกันแบบส่วนตัว คุยใน YouTube ไม่รู้เรื่องหรอกครับ <coughs> แอดไลน์มาคุยกันดีกว่า อีกเล่มหนึ่งนะครับ ก็นำมาอัปเดต ให้ดูกันเล่มนี้ ก็คือมีด แก้วหน้าม้าหรือมีดอีโต้หลวงพ่อเดิม อันนี้ก็จะเป็นมีด ยุคต้นๆนะครับ ซึ่งก็มีความเก่าแก่แล้วก็สวยงามเหมือนกับ มีดทั่วๆไป เพียงแต่ว่าลวดลายของเขาเนี่ย อาจจะดูไม่ค่อยชินตานัก บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีดหลวงพ่อเดิมมีลักษณะแบบนี้ ซึ่งผมจะเรียนให้ทราบว่ามีดหลวงพ่อเดิมนะครับ มีเอกลักษณ์หลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหรือลวดลาย เพียงแต่ว่าที่เรารู้จักกันหรือในบรรดาพวกเซียนที่เขาเล่นกันเนี่ย ก็จะมีแค่ไม่กี่แบบนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าคนไม่ศึกษาจริงๆก็จะไม่รู้ว่าหลวงพ่อเดิมก็จะมีมีดลักษณะแบบนี้เหมือนกัน เล่มนี้ความยาวก็ประมาณ 13 นิ้ว ใบ 6 นิ้วได้นะครับ เป็นมีดยุคต้นหลวงพ่อเดิมหรือบางคนเรียกว่ามีดอีโต้แก้วหน้าม้า แล้วแต่จะเรียกนะครับ เรียกว่าอีโต้ก็ได้ เรียกว่ามีดแก้วหน้าม้าก็ได้ ก็สลัก อักขระลวดลาย สวยงามมาก เล่มนี้อายุจะมากกว่าเล่มที่แล้วนะครับ อันนี้อายุเป็น100 ปีได้ ถ้าใครชอบหรือสนใจก็ติดต่อมา ได้ที่เบอร์ใต้คลิปนะครับ เห็นไหมครับเขาจะสลัก รูปแบบยักษ์นะเป็น เหมือนรามเกียรติ์อ่ะเหมือนรามสูร ฝักเขาก็จะสลักเป็นรูปหนุมาน ไว้ด้วยนะครับ หรือบางคนอาจจะมองเป็นราหูอมจันทร์ก็ได้ มียันนะครับยันตรี ตรีนิสิงเห อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกั่นและข้างของเขา ก็พิจารณาดูนะครับทุกคน ความงดงาม ของมีดหมอหลวงพ่อเดิม แล้วแต่คนชอบนะครับบางคนชอบ ยุคต้นยุคกลางยุคปลายความชอบไม่เหมือนกัน แต่ผมจะบอกนะครับว่ามีดเล่มนี้ราคาถูกกว่ามีดเล่มเมื่อกี้หลายเท่าเลยเพราะว่า เป็นมีดยุคต้นนะครับเป็นมีดชาวบ้านได้มาในราคาที่ จับต้องได้ก็จะปล่อยให้ในราคาที่จับต้องได้นะครับ ผมขายของหรือปล่อยเช่าก็จะ ใช้หลักการนี้แหละครับ ไม่ได้ว่าจะ ปล่อยแพงไปซะทุกเล่มแล้วแต่เราได้แพง ก็ต้องปล่อยแพง ได้ถูกปล่อยถูกนะครับเป็นเรื่องธรรมดา ใครที่อยากได้มีดสันหนาๆใบใหญ่ๆแล้วก็ เหล็กเขาเนี่ยเป็นเหล็กอาถรรพ์เหล็กอาถรรพ์ก็คือเหล็กที่มี มวลสารศักดิ์สิทธิ์ ในการหล่อหรือตีมีดขึ้นมาเนี่ยเข้มข้นมากกว่ามีดเล่มอื่นๆนะครับ แล้วก็ยังไงถ้าชอบก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับวันนี้นำมาให้รับชมกัน2เล่ม ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะถูกตาต้องใจใครสักคนนะครับแล้วก็ได้ สนใจบูชาไปนะครับ ใครที่ อยากจับจองเป็นเจ้าของโทรมาได้เลยครับ ที่เบอร์ทิ้งให้ข้างต้นนะครับ 064 721 0959 เบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็สามารถใช้ในการ Line แอดเข้ามาคุยกันได้ด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ